สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube แล้วก็ผู้ติดตามทาง YouTube ของผมเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้อง พามาใส่ปุ๋ยคือเก่าคือเดิมพี่น้อง แต่มื้อนี้สูตรใหม่ สูตรหยังติ จะเป็นปุ๋ยเด้อพี่น้อง เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เนาะ เป็นหยังคือใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 บัดนี้เนาะพี่น้อง ก็คือยอดของเขาแตกเยอะแล้วเนาะ ผมพอใจแล้ว บางส่วนก็ใบเริ่มบานแบบนี้แล้วพี่น้องนี่ ผมจะเปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เลยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่ 15 วันที่แล้วพี่น้อง ผมใส่เป็นปุ๋ยเคมีสูตร 15 15 15 จำนวน 2 กิโลครึ่ง แล้วก็ปุ๋ยยูเรียจำนวนครึ่งกิโลพี่น้อง เอามาผสมให้เข้ากัน แล้วก็เอามาใส่ต้นทุเรียนของผม หลังจากที่ใบแก่ใบตันเพื่อดึงยอดเนาะ บัดนี้พี่น้อง นับจากวันนั้นถึงวันนี้ก็เป็นเวลา 15 วันเนาะพี่น้อง ยอดของผมนี่ถือว่ามาโอเคแล้ว ผมพอใจแล้วเนาะ ส่ำนี้เนาะ บัดนี้พี่น้อง ครบ 15 มื้อแล้ว แตกยอดออกมาถือว่าโอเคแล้ว เป็นหยังผมคือใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าดินตรงนี้มันเป็นกรดเนาะ ผมจะใส่ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอดเท่านั้นเนาะ ก็มาเปลี่ยนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เลยบัดนี้พี่น้อง เพื่อหยังติ เพื่อให้ใบใหญ่ใบยาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ้ามันแตกใบแบบนี้แล้ว เฮาไปใส่เป็นปุ๋ยเคมีอย่างเดียวคือเก่าคือเดิมบ่ได้พี่น้อง ยิ่งทำให้ใบเล็กเนาะ เพราะว่าดินมันเป็นกรด เหมือนเพิ่มกรดในดินนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ผมสิพามาเบิ่งใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่าใบแบบนี้ผมเปลี่ยนไปใช้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี 633 เลยเนาะ ก็มาเบิ่งลักษณะใบใกล้ๆกันพี่น้อง พี่น้อง ก่อนที่ผมสิพาไปใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ผมก็จะพามาเบิ่งลักษณะของใบและยอดเนาะ หลังจากที่ผมใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอพี่น้อง 15 15 15 ผสมยูเรียเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อดึงยอดเนาะ ก็มีลักษณะแตกยอดดีพี่น้อง บางยอดก็มีใบบาน ใบเริ่มกางออกแบบนี้เนาะ ยังอ่อนๆอยู่พี่น้อง บางส่วนก็มียอดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครบ 15 มื้อเนาะพี่น้อง นับจากวันนั้นมา มื้อนี้ผมก็จะมาใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือลักษณะเม็ดปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ จะมีอินทรีย์วัตถุผสมด้วยเนาะ เป็นหยังคือใส่ปุ๋ยสูตรนี้บัดนี้ สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปใหม่หรือว่ายังบ่ทันติดตามเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือดินที่ผมปลูกนี่มีความเป็นกรดเนาะ จะมีการปรับค่า pH ด้วย ขี้เถ้าถ่านและโดโลไมต์ทุกๆ 3 เดือนเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้อัตราการใส่พี่น้อง ผมจะใช้ประมาณ 5 กำมือเด้อพี่น้องเด้อ นี่ การใส่ปุ๋ยก็ออกมาข้างนอกทรงพุ่มแบบนี้เนาะพี่น้อง พี่น้องก็เล็งลงมาซี่ ก็ใส่ตั้งแต่ปลายทรงพุ่มออกมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อให้พี่น้องเข้าใจไปพร้อม เป็นหยังคือใส่ออกมาข้างนอก ก็คือ อันดับแรก ต้นทุเรียนนี่พี่น้อง รากของเขาจะเดินออกมาอยู่ประมาณปลายทรงพุ่มเนาะ อยู่ประมาณนี้ คันเฮาใส่ปุ๋ยออกมาประมาณนี้ คล้ายๆ ว่าเป็นการกระตุ้นล่อรากให้เดินออกมาไกลยิ่งกว่าเดิมนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ลดปัญหาการใบไหม้ที่เกิดจากการใส่ปุ๋ยเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยใต้ทรงพุ่มพี่น้อง เวลามันละลายมันระเหย อายมันจะขึ้นมาโดนใบ โดยเฉพาะใบที่ยังอ่อนแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ ใบที่ยังอ่อนแบบนี้ อาจมีอาการใบไหม้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ซอยได้หลายเด้อพี่น้อง เป็นเทคนิคเนาะ วันนี้ผมสิพาไปเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยบัดนี้พี่น้อง พี่น้อง บัดนี้สิพาใส่ปุ๋ยบัดนี้ ต้นประมาณนี้พี่น้อง สูงท่วมหัว 2 เมตรกว่านี่ อายุ 22 23 เดือนนี่ ผมใส่ 5 กำมือพี่น้อง บางคน เอ้ย ตกใจเนาะ ใส่ 5 กำมือนี่บ่ย่านมันตายบ่ มีเหตุผลประกอบพี่น้อง ช่วงนี้เป็นหน้าฝนพี่น้อง โอ้ย ฝนตกทุกมื้อเนาะ ผมจะใส่เผื่อมันไหลหนีด้วยเนาะ บ่แม่นว่าใส่ 4 กำเท่าเดิมพี่น้อง ใส่ตื่มให้เพิ่นจักหน้อยเนาะ เผื่อมันไหลหนี เผื่อละลายหนีนะพี่น้อง ฝนตกฝนหยังดุ การใส่ปุ๋ยกับพี่น้อง กำแบบนี้แหละ เต็มๆ จังซี่ เช็คปลายทรงพุ่ม โรยใส่จังซี่พี่น้อง แล้วก็โรยออกไปข้างนอก เช็คปลายทรงพุ่มพี่น้อง โรยลง โรยออกมาข้างนอกแบบนี้ เพื่อล่อรากเขาออกมาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมสิใส่ต่อไปเนาะพี่น้อง 2 กำแล้ว สาม สี่ เนี่ยพี่น้อง พี่น้องก็ใส่ให้มันเฉลี่ย เฉลี่ย มันสิให้มันรอบพอดีเนาะพี่น้อง 5 กำพี่น้องต้นนี่ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่พี่น้อง ใส่หลายแบบนี้บ่ตายเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นธาตุอาหารหรือว่าปุ๋ยที่พอเหมาะสำหรับต้นทุเรียนปลูกใหม่ถึง 2 ปีนี่พี่น้อง ใส่แบบนี้บ่เป็นหยังเนาะ บัดนี้ต้นนี้ก็คือต้นที่ถ่ายทำคลิปมื้อนั้นเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งกันที่ผมถ่ายทำคลิปเหมือนกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง อีกหนึ่งต้นที่ผมถ่ายทำคลิปวันนั้นพี่น้อง ที่ใส่ปุ๋ยเคมีเพื่อดึงยอดเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้อง ยอดเขาก็จะออกมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ หลายเด้พี่น้อง เพราะว่าเขาใส่ปุ๋ยที่ถูกต้อง ถูกกับรอบใบเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย เริ่มมีใบกางแบบนี้เนาะพี่น้อง ผมก็จะไปเปลี่ยนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เลยเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ต้นอันนี้ที่เห็นข้างหน้านี่พี่น้อง อายุ 1 ปีเนาะ ต้นนี้ผมจะใส่ประมาณ 3 กำมือเนาะพี่น้อง สำหรับปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เนาะพี่น้อง พาพี่น้องใส่กันเลยเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีอุปสรรคจักหน่อยเนาะพี่น้อง ถ่ายทำคนเดียว ให้เน้นไปที่สาระที่ผมนำเสนอเนาะพี่น้องเนาะ ปลายทรงพุ่มนี่พี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็หว่านออกมาข้างนอกจังซี่ 1 กำ 2 กำมือ แล้วก็ 3 กำมือพี่น้อง เฉลี่ยเฉลี่ยให้มันถึงกันพอดีเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือลักษณะการให้ปุ๋ยตามรอบใบหลังจากที่แตกยอดเนาะพี่น้อง แตกยอดเริ่มมีใบกางแบบนี้ นี่พี่น้อง ใบกางแบบนี้ แบบนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เลยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ต้นเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ที่ถ่ายทำคลิปในมื้อนั้นเนาะ ต้นนี้ก็เป็นต้นใส่ต้นแรก แล้วก็มาต้นนี้ ที่ใส่ต้นที่สองนะพี่น้อง สำหรับปุ๋ยเคมีเพื่อดึงยอด มื้อนี้พี่น้องมาสรุปให้พี่น้องได้ฟังกันเนาะว่า การที่ต้นทุเรียนจะเจริญเติบโตดีนั้น นอกจากเราจะปรับค่า pH ของดินให้ได้แล้ว การใส่ปุ๋ยตามรอบใบพี่น้อง มีความสำคัญ ทำให้การเจริญเติบโตของต้นทุเรียนเนี่ยดีพี่น้อง เฮ็ดให้เขาใหญ่เนาะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันเหมาะสมกับดินพี่น้อง ดินมีความเป็นกรด อย่าไปใส่แต่เคมีล้วนนะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอดเท่านั้นเนาะ หลังจากนั้นเริ่มแตกยอด เริ่มมีใบกางใบบานออก ก็จะมาใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 เลยเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 633 นี่ ไปเรื่อยๆ เนาะ ทุกๆ 15 วันจนกว่าใบชุดนี้พี่น้อง ชุดที่แตกยอดชุดนี้ จะเป็นใบแก่ใบตันแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งเปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยเคมีบาดนี้พี่น้องเด้อ พี่น้อง นี่พี่น้องพามาเบิ่งเนาะ สำหรับคลิปนี้พี่น้อง ผมก็พามาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยตามรอบใบเนาะพี่น้องเนาะ กรณีดินเป็นกรดเด้อพี่น้องเด้อ ว่าหลังจากที่ทุเรียนนี่แตกยอดแล้วก็มีใบกางออกมาแบบนี้เนาะ เราจะเปลี่ยนไปเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เลยเนาะ และใส่ทุกๆ 15 วันจนกว่าใบชุดนี้จะแก่จะตันเนาะ ส่วนปุ๋ยทางใบเนาะพี่น้อง ฉีดพ่นทุกๆ 7 วัน และพี่น้องก็อย่าลืมว่าที่เห็นอยู่นี้เนาะพี่น้อง ที่แตกยอดดีแบบนี้ ใบงามๆ แบบนี้เนาะ มีการฉีดปุ๋ยพ่นทางใบ มีการฉีดยาป้องกันแมลง มีการฉีดยาป้องกันเพลี้ยและเชื้อราด้วยเด้อพี่น้องเด้อ อย่างที่ได้มาประมาณนี้เนาะ หลักๆ ก็คือผมมานำเสนอวิธีการใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องเนาะ ให้ถูกตามรอบใบ กรณีดินเป็นกรด เราจะใส่ปุ๋ยเคมีเฉพาะดึงยอด หลังจากนั้นแตกยอดแตกหยังออกมาใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร 6-3-3 เลยเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งประมาณนี้พี่น้อง หวังว่าสาระดีๆ ครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ชมและผู้ติดตามของผมเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ